สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะ
อ่ะนี่นะคะ FC เมื่อคืนนี้เราก็ได้มาพัก ที่นี่นะคะ FC ต้นไม้ดอกสวยมากเลยนะคะ FC ดอกอะไรเนาะนะคะ FC โอ้นี่นะคะ รีวิว นี่นะคะ FC โอ้ดอกสวยมากเลยดอกอะไรเนาะ นี่นะคะดอกไม้สวยมากเลยค่ะอยู่ด้านหน้าของ ที่เราพักนะคะนี่ก็เป็นรถ คุณลุงนะคะ นี่นะคะจี โอ้นี่นะคะด้านหน้า ตกแต่งอย่างสวยงาม นะคะจี นี่นะคะ เมื่อคืนนี้เราก็ได้พักกันที่นี่นะคะก็นี่จะเป็นห้องลุงนะคะ พี่แอนนะคะ ป้าท้ายบ้านนะคะ เนาะนี่นะ สวยมากเลยนะคะที่ โรงแรมบ้านชมจันทร์โอ้โหเนี่ย โรงแรมบ้านชมจันทร์ นะคะ นี่ ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นทางรถไฟนะคะที่เนาะ เป็นทางรถไฟ นะ ก็ สะดวกดีนะเราไม่เคยเพราะว่าเมื่อวานมาเราก็เข้าห้องเลย นะคะ ยินดี ต้อนรับ นะคะ โอ้เนี่ยก็จะมีม้าลายจิ้งโจ้ นะคะ นี่ ก็ เป็นบรรยากาศ โรงแรมชายทุ่งเนาะ บรรยากาศสวยงามนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าหนาวหนาวแต่ก็ ทนได้นะ ไปที่บ้าน ก็ชอบอากาศเย็นแบบนี้นะถ้าไม่สบายก็ จะ ร่างกายจะดีชอบอากาศแบบนี้นะ แต่ถ้าเราเป็นหวัดนะมันก็จะคัดแต่เราไม่คัดจมูกนะหายดีแล้วนะคะดีนี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะดีนี่โอ้ ก็ เป็นครั้งแรกนะคะที่ป้าท้ายบ้าน มา ศรีสะเกษเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าศรีสะเกษ อยู่ณจุดไหนนะ อยู่ นะอยู่จุดตรงไหนนะคะก็สมัยป้าไทยบ้านเนาะเรียนอยู่ไม่ใช่เรียนอะไรทำงานอยู่นะคะก็จะมี เพื่อนเพื่อนนะอยู่ศรีสะเกษเนี่ย เยอะมากนะคะสิ เนาะศรีสะเกษสกลนครเนี่ย เยอะมากนะแต่ป้าไทยบ้านก็ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเนาะ ก็เป็นครั้งแรกนะ ที่ป้าไทยบ้านได้มาศรีสะเกษเนาะ ก็ ไม่ได้ดู ทิวทัศน์ ไม่ได้ดูอะไรนะคะเพราะว่าเรา หลับมาตลอดทางนะคะจีนู่นนะคะทางนี้ก็ถนนหนทางเขาก็ ดีนะใครว่า ป้าไทยบ้านนั่งรถมานะป้าไทยบ้านเข้าเขตยโสธรเนาะโอ้โหดูเขาทำไร่ทำนากันแบบดีมากๆเลยนะคะ ข้าวเขาเนี่ย เกี่ยวเนี่ย ไม่แห้งแล้งนะคะดีน้ำอุดมสมบูรณ์ มากกว่าสกลนครอีกนะยโสธรเนาะผ่านมาก็ได้นั่งรถดู มาเรื่อยๆนะคะ ก็ ที่นี่ก็เหมือนกันใครว่าเมืองอีสานเป็นเมืองแห้งแล้ง สมัยดูหนังอีสานเนาะ มันไม่ใช่นะคะจีเนาะเดี๋ยวนี้ อีสานอุดมสมบูรณ์เนาะทุกอย่าง ทุกอย่าง บ้านก็มีแต่หลังโตๆเนาะ มีแต่คนบ้านหลังใหญ่ๆนะจีเนาะ ก็มีแต่คน ฐานะเท่าเทียมกันกับคนกรุงเทพเนาะ ป้าไทยบ้านก็ ครั้งแรกที่มาศรีสะเกษ ก็เดี๋ยวก็จะได้ไปดู เขา ภายในวัดในวันนี้ว่าประเพณีแถวบ้านเขาอะ จะเหมือนบ้านเราไหม เนาะ FC ก็เป็นอีกหนึ่งเนาะ ที่ได้เดินทางมากับลุง นี่นะคะกระเป๋าเราเตรียมพร้อมไม่รู้ว่าลุงจ้างกับ พี่แอนตื่นหรือยังนะแต่เราเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นต้นเฟิร์นเนาะเฟิร์น เหมือนที่บ้านเลย แต่รู้สึกว่าอากาศเย็นมากเลย นี่สวยมากเลยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ สวยนะคะจีเนาะที่ไหนมีดอกไม้ที่นั่นก็ จะมีความสวยงามประดับประดานะคะประดับประดา ห้องพักของเราเนาะ ที่พักของเราเนาะ นี่นะคะก็ป้าที่บ้านก็ได้ตื่นแต่เช้า ไลฟ์สดหนึ่งคลิปแล้วนะหนึ่งไลฟ์แล้วแล้วก็ออกมาทำ คลิป ให้ FC ดูนะบรรยากาศตอนเช้าๆศรีสะเกษเป็นยังไงมันก็หนาวสิเนาะ หนาวหนาวหนาวนะคะ FC ก็เมื่อวานนี้ก็ได้ไปกินข้าวกับ แม่น้อยเนาะก็อารมณ์ดีมากเลยแม่น้อยหัวเราะ กินข้าวไม่ลงเลยหัวเราะมากเกินไปกินข้าวไม่ลง หัวเราะจนท้องแข็งเลยค่ะสี นานๆได้กลับบ้านนะจำบ้านตัวเองไม่ได้เลยสิ ก็ดูแล้วก็ตลกดี กับ ในการที่ ไม่ได้กลับมานาน มันก็เหมือนเราเนาะ นานไม่ค่อยได้กลับบ้านก็มันจะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ โน่นนี่นี่นั่นนะจนยิ่งถ้าเป็นถนนหนทาง เราก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะนะ นี่นะคะ FC ก็ป้าที่บ้านก็ไม่มีอะไรเนาะคลิปนี้ก็ฝากให้ไปดูคลิป ของป้าที่บ้านด้วยเนาะวันนี้อาจจะมีคลิปน้อยลงนะคะ FC เนาะก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะเนาะ ตอนนี้เสื้อองค์ปู่ก็กำลัง สั่งซื้อสั่งทำนะก็เลยลายใหม่นะคะก็ฝาก FC ด้วยนะคะไปเที่ยวงานองค์ปู่ก็อย่าลืมนะไปอุดหนุนช็อป ทีพีสกินด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นสบู่หรือจะเป็น โกโก้หรือจะเป็นกาแฟนะคะหรือจะเป็นเซรั่มหรือจะเป็นครีมกันแดดนะคะก็จะเป็นเสื้อนะคะเสื้อออกรุ่นใหม่นะสวยมากเลยนะคะจี นะคะก็ ป้าที่บ้านก็ช่วยลงได้เท่านี้นะคะเพราะว่า ก็อย่าลืมนะคะ สินค้าของลุงป้าทุกตัวนะก็จะเอาเงินมา บูรณะ ลานองค์ปู่ให้มันสวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะลานองค์ปู่ของเราก็อาจจะได้เป็น แหล่งเป็นแลนด์มาร์คเนาะแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครเนาะ ก็จะมีอยากได้ชาร์ตติดอันดับของจังหวัดสกลนครเนาะ คือองค์ปู่ของเรานะ วังองค์ปู่ปาริจิตเนาะ ก็อยากให้ FC ช่วยสนับสนุนสินค้ามนโอมกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะก็ฝากทิ้งท้ายดูคลิปให้สัก 4-5 นาทีด้วยนะคะคลิปนี้ก็อะไรนี้ ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ